อากาศยามเช้าที่คอนบุรี คอกของน้องพลายเดือนตอนนี้ 17 องศาครับ กำลังหนาวแบบสบายเลยละครับ หมอและพี่ๆเจ้าหน้าที่ตื่นขึ้นมาพร้อมกับหน้าที่ในการดูแลพลายเดือนต่อครับ ช่วยกันสลับกันดูแลกลางวันและก็กลางคืน สู้ๆนะครับทุกคน
เด็กหิวแล้วนะ เด็กหิวแล้วนะลูกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึง รอแป๊บนึงลูก โอ้โอ้ <laughs> รอแป๊บนึงลูกยังไม่ถึงเวลาเลย ยังไม่ถึงเวลาเลย
เมื่อวานพลายเดือนเนี่ยมีอาการท้องเสียครับ แต่วันนี้น้องกลับมาปกติแล้วนะครับ ตื่นขึ้นมาหน้าตาค่อนข้างสดใสมากๆเลยครับ
เดือน เดือน
น้องเนี่ยเตรียมตัวดื้อต้อนรับวันใหม่แล้วนะครับทุกคน น้องพลายเดือนเป็นเด็กที่แข็งแกร่งมากนะครับ ขี้เล่นดื้อมากกินเก่งขู่เก่ง มีทุกอย่างที่เด็กอื่นเขาไม่มีครับ บอกตรงๆเลยครับ อยากให้พลายเดือนเนี่ยหายไวๆเลยครับ อยากเห็นเด็กดื้อดื้อขนาดนี้เนี่ยเวลาแกล้งพี่ๆเนี่ยจะขนาดไหน พลายเดือนครับ หนูต้องรีบหาย พี่และทุกคนเนี่ยรอดูหนูอยู่ครับ รายงานทางการแพทย์ สภาพร่างกายของน้องเนี่ยไม่ได้มีปัญหาอะไร น้องกินนมได้ หลับได้ มีเพียงแค่ที่ขาหลังจากการเข้าเฝือกนะครับ ที่เราต้องเฝ้าระวังดูแลอย่างใกล้ชิด อีกประมาณ 2 สัปดาห์ กล้ามเนื้อที่กำลังบวมและอักเสบจะลดลงครับ ตัวเฝือกก็จะหลวม กระดูกของน้องจะไม่สนิทครับ เพราะฉะนั้นอีกประมาณ 2 อาทิตย์จะมีการถอดเฝือกอีกครั้ง แล้วก็ใส่เข้าไปใหม่ หมอเขาจะสรุปและประเมินอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้ต้องดูแลน้องอย่างใกล้ชิดตลอด 24 ชั่วโมงครับ หมอเขาใช้วิธีการสลับเวรเข้ามาดูแลครับ ทั้งในช่วงเวลากลางวันและกลางคืน สำหรับปัญหาการดูแลค่อยๆแก้ไขไปทีละเรื่องนะครับ ทุกอย่างนี้มีทางออกเสมอ เดี๋ยวก็ดีเองแหละครับ
ไปไม่ได้ลูก เดี๋ยวรอพี่โอชงนมแป๊บนึง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เรามาดูลีลาเด็กดื้อกินนมดีกว่าครับ ขู่หมอแบบนี้เนี่ย บอกตรงๆครับ น่าจะปล่อยให้อดนมเลยดีกว่าครับ ขู่เก่งจริงๆ พี่แอดกล้าเหรอฮะ เดี๋ยวหนูไม่หายยุ่งเลยนะ หนูเตือนไว้ก่อนเลยนะ เอาใจหนูเยอะๆ แล้วหนูจะกินนมแบบง่ายๆแบบเก่งๆฮะพี่แอด
<laughs> โดนไบโอติกก่อนกินนมอ่ะกินนมกินนมอ่ะกินนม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  โวยวาย หัวใหญ่ไปเปล่า
ออกเยอะยัง เยอะ
หัวใหญ่ไปป่ะเออ
ออกเยอะ เอาสีส้มเหมือนเดิมเลย ออกเยอะเกิน
เอาสีส้มเหมือนเดิมเอาเยอะเกิน โอ้ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆแป๊บนึง
เอาใหม่ไหมไม่ใส่ไหม ได้ อันนี้พอเป็นแคปซูลแล้วมันติดแหละ
ใช่ไหม
ลื่นมัน
โอ้ยมากเลยลูกอ่ะ
นมแบบนี้ก็อร่อยดีนะเนี่ย
โอ้ยพี่โอ กินนมหรือสาดนม <laughs>
ปิดท้ายด้วยคลิปทำกายภาพครับ หมอเขาใช้เครื่องสนามแม่เหล็กรักษาน้องในขณะที่น้องเนี่ยหลับสบายอยู่ครับ เห็นเด็กตัวนี้นอนแบบนี้เนี่ยภาพเก่าๆเนี่ยก็วนลูปเข้ามาครับ หลายๆอย่างของเขาเนี่ยเหมือนกันมากๆ ต่างกันแค่นิสัย รู้สึกน้องเดือนเนี่ยจะเอาแต่ใจตัวเองมากกว่า ส่วนเขาคนนั้นขี้เกรงใจ เนิบนาบ นุ่มนิ่ม พร้อมที่จะส่งรอยยิ้มอยู่ตลอดเวลาครับ